สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา52 นะครับ โจทย์กำหนดให้ A คือเซตของ 0 1 2 เซต0 1 2 และ PA แทนเซตกำลังของ A คำว่าเซตกำลังหมายถึง power set นะครับ พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ A intersect กับ power set A เท่ากับเซต0 1 2 ขอไข่จำนวนสมาชิกของ A ลบด้วย power set A น้อยกว่าจำนวนสมาชิกของ power set A ลบด้วย A ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง งั้นบอกว่าในการวิเคราะห์ในการตอบเช็คถูกผิดอย่างนี้นะครับ เรามาค่อยๆเช็คทีละ choice A intersect power set A ถามว่าเท่ากับเซต0 1 2 จริงไหม เราบอกว่า A คือเซตของ 0 1 2 แล้วก็เซต0 1 2 เอามา intersect กับ power set A คือการที่เราจะดูว่ามันซ้ำกันกับตัวสมาชิกของ power set A หรือเปล่า มันมีตัวไหนซ้ำกันไหม นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วพี่แบงค์จะต้องไปสร้าง power set A มา power set คือเซตของ power set A คืออะไรครับ คือเซตของ subset ที่เราพูดกันสั้นๆ ใช่ไหมครับ เซตของ subset พี่แบงค์บอกว่าถ้ามันเป็นเซตของ subset นะ แปลว่าทุกๆสมาชิกในนี้มันคือเซตหมดเลย ถูกไหม เพราะ subset แต่ละตัวมันก็คือการไปเลือกเลข 0 เลข 1 เลข 2 หรือเลือกตัวนี้ออกมาสร้างกันไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ออกมาสร้างเป็นเซต ยังจำได้นะวิธีการสร้าง subset ทีนี้อย่างแรกเลยพี่แบงค์ดูว่าเลข 0 เลข 0 ตัวนี้มันเป็นตัวเลขเฉยๆอ่ะมันจะมีโอกาสไปซ้ำกับพวกเซตไหมครับ มันไม่มีทางเพราะ0มันเป็นตัวเลข แต่ฝั่งขวามือตัว power set แต่ละตัวนั้นมันเป็นเซต ดังนั้นมันไม่มีโอกาสซ้ำกันเลย ถูกไหมครับ เลข 1 ก็ด้วยเหตุผลเดียวกัน แล้วก็เลข 2 ก็ด้วยเหตุผลเดียวกัน ไม่มีทางที่จะมาซ้ำกับเซตได้ ทีนี้พอเป็นตัวที่ 3 นี้ตัวที่ 4 นี้เซต0 1 2 ตัว power set นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดมาเป็นสมาชิกที่เป็นเซต0 1 2 อย่างนี้ไหม มันมี เพราะว่ามันเกิดจากการเลือกตัว 0 1 2 พวกนี้ เลือก 3 ตัวนี้ออกมาพร้อมกัน ออกมาทำเป็นเซตใหม่ ถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้พอดีเลย แปลว่ามันซ้ำกันที่ตัวนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นตัวที่มันซ้ำกันก็เลยกลายเป็นเซต0 1 2 แต่อย่าลืมนะครับ หลายๆคนชอบลืมแล้วก็ไปตอบเลยว่าถูกเลย จริงๆแล้วพอเราบอกว่ามันซ้ำกันเนี่ย มันต้องเอาตัวเหล่านั้นมาตอบคุมด้วยเซต ยกตัวอย่างเช่นถ้าพี่แบงค์เอาตัวที่มันมองเห็นง่ายๆนะ เอาตัวที่เห็นง่ายๆ เช่นถ้าบอกว่า A คือเซต1 2 B คือเซต2 3 เราเห็นไหมครับว่าตัวอะไรซ้ำกัน ก็เลข2อ่ะ เวลาเราตอบ A intersect B อ่ะ เราตอบเลข2เฉยๆหรอ เราต้องตอบว่าเซตของ2ถูกไหม ดังนั้นนั่นหมายความว่าเอาตัวที่ซ้ำกันมาเขียนแล้วห่อด้วยเซตอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเมื่อกี้ตัวที่ซ้ำกันคือเซต0 1 2 พี่แบงก์ก็เลยเอาเซต0 1 2 มาเขียน แล้วห่อด้วยเซตข้างนอกก็คือไอ้ปีกกาสีแดงที่พี่แบงค์เขียนตัวนี้ออกมา ดังนั้นข้อกอไก่มันเลยผิดครับ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะ หลายๆคนเข้าใจผิดไปว่าไอ้ตัวที่เซต0 1 2 ที่มันซ้ำตัวเนี้ย มันมาซ้ำกับอันนี้ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ เพราะเซต0 1 2 ตัวนี้เวลาเอามาสร้างเป็นสับเซต มันจะกลายเป็นเซตของเซต0 1 2 แบบนี้ ดังนั้นมันไม่ใช่นะครับ โอเค ข้อกอไก่เคลียร์แล้วนะครับ ว่ามันผิดแน่ๆ ผิดเพราะมันไม่มีปีกกาชั้นนอกอีกหนึ่งชั้น โอเค นี่คือการวิเคราะห์ เสร็จปั๊บ พี่แบงค์ขอลบนะครับ พี่แบงค์อยากจะทำตัวขอไข่อีกทีหนึ่ง ทีนี้ตัวขอไข่ เราบอกว่าจำนวนสมาชิกของ power set A ขอโทษครับ เมื่อกี้กอไก่ผิดแล้วนะ เราอยากจะเช็คข้อขอไข่ จำนวนสมาชิกของ A ลบด้วย power set A น้อยกว่าจำนวนสมาชิกของ power set A ลบด้วย A อันนี้ว่าถูกหรือเปล่า เวลาเราทำตัวนี้ ยังจำสูตรได้ไหมครับ n ของ A ลบ power set A ถ้าเป็นพี่แบงค์เติมสูตรให้ละกัน โอเค เดี๋ยวขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับ โดยปกติจำนวนสมาชิกของ A ลบ B ต้องเกิดจากจำนวนสมาชิกของ A ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B โอเคไหมครับจำนวนสมาชิกของ A ลบ B เท่ากับจำนวนสมาชิกของ A ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B ถ้าใครนึกไม่ออกลองนึกถึงแผนภาพเวนออยเลอร์ดู ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B จำนวนสมาชิกของ A ลบ B คือ section ตรงนี้ section สีชมพูนี้ นั่นแปลว่าพี่แบงค์เอาวง A ทั้งหมด แล้วลบออกด้วยตรงนี้ออกไป มันก็จะเหลือ section สีชมพู ถูกไหมครับ ทีนี้พอพี่แบงค์พูดสูตรให้เสร็จปั๊บ นั่นหมายความว่าจำนวนสมาชิกของ A ลบด้วย power set A ตัวนี้เนี่ย ต้องมีค่าเท่ากับจำนวนสมาชิกของ A ลบออกด้วยจำนวนสมาชิกของส่วนที่มันซ้ำกันของ A กับ power set A และเช่นเดียวกันกับข้างขวามือ มันก็คือจำนวนสมาชิกของ power set A ลบออกด้วยจำนวนสมาชิกของ power set A ซ้ำกับ A เมื่อกี้สมาชิกของ A ครับมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวครับ 1 2 3 ตัวนี้นับรวมกันเป็นอีก 1 ตัว ดังนั้นจำนวนสมาชิก A มีอยู่ 4 ตัว แต่จากข้อกอไก่เมื่อกี้เราบอกกันไปแล้วว่ามันซ้ำกันอยู่กี่ตัวครับ เลข 0 มันไม่ซ้ำ เลข 1 ไม่ซ้ำ เลข 2 มันไม่ซ้ำ มันซ้ำกันแค่ตัวนี้ ก็แปลว่ามันซ้ำกันอยู่ 1 ตัว แปลว่าฝั่งซ้ายมือมันเนี่ยมันคือ 3 เสร็จปั๊บฝั่งขวามือจำนวนสมาชิกของ power set A ยังจำสูตรได้ไหมครับ มันคือ 2 ยกกำลัง NA ซึ่ง 2 ยกกำลัง NA NA เมื่อกี้คือ 4 ก็แปลว่า 16 แต่จำนวนตัวที่มันซ้ำกัน ถึงแม้มันจะสลับที่ แต่ซ้ำกันมันก็ยังซ้ำกันอยู่แค่ตัวเดียว ดังนั้นมันก็คือ 15 ตัว ดังนั้น 15 กับ 3 แน่นอน 3 มันน้อยกว่า 15 ดังนั้นข้อขอไข่ก็เลยถูกครับ แต่ถ้าไม่คิดให้ละเอียดแบบนี้ บางคนอาจจะวิเคราะห์แค่คร่าวๆว่า A นะมีแค่ 4 ตัว power set A นะมีตั้ง 16 ตัว ลบกันยังไงเนี่ย ต่อให้มันลบกันแบบเพียวๆแบบกระจายเครื่องหมายลบเลย ถ้ากระจายออกมาเลย ฝั่งนี้มันอาจจะลบ อาจจะไม่โดนลบเลย แต่ฝั่งขวามือเต็มที่ก็ลบออกได้แค่ 4 ตัวถูกไหมยังไงก็ยังเหลืออีกตั้ง 12 อ่ะ ไม่ต้องวิเคราะห์ลึกขนาดที่พี่แบงค์ทำก็ได้ ก็เห็นได้ชัดว่าข้อขอไข่ก็ต้องถูก สรุปแล้วข้อนี้นะครับกอไก่ผิด แต่ขอไข่ถูก ดังนั้นจึงตอบช้อย 3 ครับ